เด็กชายผู้เชื่อฟังพระเจ้า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในหมู่บ้านเล็กๆ บนภูเขามีเด็กชายชื่อเดวิดอาศัยอยู่กับครอบครัวเดวิดเป็นเด็กที่เชื่อฟังพ่อแม่และครูบาอาจารย์ เขายังเป็นเด็กที่รักพระเจ้า วันหนึ่งเดวิดไปเลี้ยงแกะบนภูเขาเขาเห็นสิงโตตัวใหญ่กำลังคุกคามแกะตัวหนึ่ง เดวิดรู้ดีว่าเขาไม่สามารถต่อสู้กับสิงโตได้ แต่เขาก็ไม่กลัว เดวิดนึกถึงคำสอนของพ่อเขาจำได้ว่าพ่อเคยบอกเขาว่า พระเจ้าจะทรงอยู่กับเราเสมอพระองค์จะทรงปกป้องเราจากอันตราย เดวิดจึงรวบรวมความกล้าหาญเขาตะโกนไล่สิงโตด้วยเสียงดังสิงโตตกใจกลัวและวิ่งหนีไป แกะตัวนั้นปลอดภัยเดวิดรู้สึกดีใจและขอบคุณพระเจ้าที่ทรงปกป้องเขา ข่าวเรื่องความกล้าหาญของเดวิดแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน ทุกคนต่างชื่นชมเขา ข้อคิด พระเจ้าจะทรงอยู่กับเราเสมอพระองค์จะทรงปกป้องเราจากอันตราย เราควรมีความกล้าหาญและยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง พระเจ้าทรงตอบแทนผู้ที่เชื่อฟังพระองค์